การเดินจงกรม การเดินจงกรมเป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานิสงส์ของการเดินจงกรมที่สำคัญมี5ประการคือ ทำให้เป็นผู้เดินทางไกลได้ทน ทำให้เป็นผู้ทำความเพียรได้ทน ทำให้เป็นผู้มีความเจ็บไข้น้อย ทำให้อาหารย่อยได้ดี และทำให้สมาธิที่บรรลุในขณะเดินจงกรมตั้งมั่นอยู่ได้นาน นั่นหมายความว่า เมื่อเดินจงกรมอย่างถูกต้องจนได้สมาธิ สมาธินั้นก็จะอยู่ติดตัวไม่เสื่อมลงง่ายๆและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการเจริญสติระหว่างมีชีวิตประจำวันต่อได้ด้วย เนื่องจากสมาธิที่เกิดขึ้นมีความพร้อมรู้การเคลื่อนไหวของกายอย่างเป็นธรรมชาติ กายเคลื่อนไหวไปถึงไหนจิตก็มีความตั้งมั่นพอจะตามรู้ไปถึงนั่น หากเดินจงกรมแล้วไม่ได้สติ ไม่มีสมาธิติดตัวมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็แปลว่าเรายังเดินจงกรมไม่ถูกหลัก ให้พิจารณาว่าทุกคนเดินเป็นกันอยู่แล้วการเดินไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องฝึกเดินก็เดินกันได้แต่ที่เดินแล้วจะได้สตินั้นจำเป็นต้องฝึกกัน มิฉะนั้นระหว่างเดินก็มักมีจิตใจเลื่อนลอยหรือจินตนาการไปต่างๆเช่นคิดไปว่าเรากำลังเดินอยู่ด้วยท่าทีที่น่าเกรงขามเรากำลังเดินอยู่ด้วยบุคลิกสงบสำรวมเรากำลังเดินอย่างสง่างามหรือเรากำลังเดินแบบจ๋องๆเป็นต้น พูดง่ายๆว่าคนทั่วไปเดินด้วยความคิดนึกไม่ใช่เดินด้วยสติ การจะแกะเอาจิตออกมาจากจินตนาการกลับสู่โลกความจริงที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้าก็ต้องอาศัยของจริงเช่นสัมผัสกระทบระหว่างเท้ากับพื้น เมื่อใดมีสติอยู่กับสัมผัสกระทบตามจริง เมื่อนั้นจินตนาการจะหายไป ยิ่งจินตนาการหายไปนานขึ้นเท่าใด ใจเราก็จะยิ่งอยู่ในภาวะรู้จริงไม่ผิดเพี้ยนนานขึ้นเท่านั้น สรุปคือเราจะใช้การเดินจงกรมเป็นเครื่องฝึกสติรู้เท้ากระทบเพื่อเปลี่ยนจากจิตที่คิดเป็นรู้เพื่อเปลี่ยนจากจินตนาการเป็นสติเพื่อเปลี่ยนจากความฟุ้งซ่านและความเหม่อลอยเป็นสมาธิที่คงเส้นคงวากัน จงกรมคือการเดินกลับไปกลับมาบนทางเท่าที่จะหาได้ อาจเป็นในร่มหรือกลางแจ้ง อาจสั้นเพียง19หรือยาวถึง59ก็ได้ ความยาวและสภาพของทางจงกรมไม่สำคัญไปกว่าวิธีรู้เท้ากระทบอย่างถูกต้อง การจะรู้เท้ากระทบอย่างถูกต้องนั้นเริ่มแรกควรเน้นที่ใจอันเปิดกว้างสบายทำนองเดียวกับที่คิดจะเดินเล่นชมสวน เพราะใจที่เปิดกว้างสบายจะพร้อมรู้ตามจริงแต่ถ้าตั้งอกตั้งใจมากเกินไปใจจะคับแคบและมีแนวโน้มจะฟุ้งซ่านหรือจินตนาการท่าเดินขึ้นมาเอง ขอให้เอามือไพล่หลัง เงยหน้ามองตรงไปข้างหน้าแบบไม่จดจ้องเพ่งเล็งจุดใดจุดหนึ่ง ก้าวเท้าแบบเดียวกับทอดน่องเดินเพื่อความผ่อนคลายแต่ในอาการเดินผ่อนคลายนั่นเอง ให้กำหนดรู้สัมผัสระหว่างเท้ากับพื้นไปด้วย ขอให้สังเกตว่าถ้าเท้าเกร็งจะรู้กระทบไม่ชัดแต่ถ้าเท้าอ่อนและวางเหยียบพื้นได้เต็มฝ่าเท้าจะรู้สึกถึงกระทบได้ชัด ยิ่งรู้ต่อเนื่องนานเท่าใดเท้าก็จะยิ่งปรากฏชัดต่อใจมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น ความฟุ้งซ่านในหัวจะหายไปความชัดเจนของฝ่าเท้ากระทบพื้นจะเด่นแทน ความรู้สึกโดยรวมจึงเป็นประมาณ ข้างบนว่างข้างล่างชัด สังเกตว่าถ้าจะให้เท้าอ่อนและวางเหยียบได้เต็มฝ่าเท้านั้นใจต้องไม่มีความเร่งร้อน ไม่มีความเพ่งเล็งเคร่งเครียดไม่มีความฟุ้งซ่านซัดส่ายออกนอกตัวแต่ต้องอ่อนโยนอยู่กับเรื่องเฉพาะหน้าคือเท้ากระทบก้าวต่อก้าวอย่างเดียว เมื่อกำหนดไว้ว่าจะอาศัยสัมผัสของเท้ากระทบพื้นเป็นหลักสติก็แปลว่าเราได้เครื่องชี้ว่าสติยังอยู่หรือไม่ ถ้าสติยังอยู่ก็แปลว่าต้องมีเท้ากระทบอยู่ในใจ ถ้าสติขาดก็แปลว่าเท้าหายไปจากใจ ด้วยหลักเกณฑ์เช่นนี้ เราจะรู้ตัวว่าเมื่อใดเท้าหายไปจากใจเมื่อนั้นก็เกิดความฟุ้งซ่านหรือความเหม่อลอยขึ้นมาแล้ว หากกำลังฟุ้งซ่านจัด ขอให้ลองเดินด้วยอัตราที่เร็วขึ้นกว่าปกติ การรู้สัมผัสกระทบถี่ๆตามจริง จะช่วยลดคลื่นความฟุ้งซ่านลงมาได้เท้าจะลดความกระด้างลงและแม้กายเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็วก็ไม่มีความกำเกร็งที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง เมื่อรู้สึกถึงเท้ากระทบพื้นชัดเจนอย่างสบายตลอดกายช่วงบนปลอดโปร่งดีแล้ว ก็ค่อยลดระดับความเร็วลงมาเป็นปกติเหมือนทอดน่องเช่นเคย จังหวะกลับตัวที่ปลายทางจงกรมก็สำคัญสังเกตความแตกต่างที่ภายในหากรีบเร่งกลับตัวแบบไม่ทันรู้เท้ากระทบจะมีผลเสียระยะยาวเช่นทำให้เคว้งงงหรือทำให้สติขาดลอยไปทีละน้อยรอบต่อรอบ ฉะนั้นเราควรมีแบบวิธีการกลับตัวที่จะช่วยรักษาสติไว้ เมื่อหยุดที่ปลายทางควรให้เท้าเสมอกันให้แน่ใจว่ายังรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่เหยียบยืนหยุดนิ่งอยู่ในขณะนั้น แล้วจึงหมุนตัวกลับหลังหัน โดยแบ่งออกเป็นขวาหันสองครั้ง เท้าขวานำเท้าซ้าย แต่ละการขยับเท้ายกเหยียบ ให้รู้สึกถึงสัมผัสกระทบไม่ต่างจากก้าวเดินธรรมดา การฝึกเดินจงกรมในที่เฉพาะเป็นเรื่องดี เพราะทำให้ไม่วอกแวกกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม แต่จะดียิ่งขึ้นถ้าได้สติจากทางจงกรมแล้วเรามาฝึกทำทุกก้าวในชีวิตประจำวันให้เหมือนเดินในทางจงกรมต่อ เพราะสติรู้เท้ากระทบจะนำไปสู่ความรู้ตัวว่ากำลังเดิน และความรู้ตัวว่ากำลังเดินจะนำไปสู่ความรู้อิริยาบถต่างๆอย่างทั่วถึงในที่สุด